ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีๆน้องๆเอ้ยก็เอ้ยเซผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูทีกูตั้งตะโมตังเซงค่ะออ เมื่อในเป็นวันที่สองเดือนธันวาคมที่ห้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ ในตอนวันเมื่อในเฮียนฮู้ฮู้จักเมืองใต้เดอ่อนปีๆน้องๆเฮาขาดมาด้วยลองไว้กับโตในค่ะออพี่น้องค่ะประวันละเลยลองไว้กับโตในจึงกำนำเฮาคาเตฮู้จักไว้กับโตอันเป็นสีของนั่นก้อยจ่องใจค่ะก้อยการในวันมื้อในข้าว Hsai Mork Hom เลยหาหันแมนข้อมูลเกี่ยวกับไปลองเมืองใต้ค่ะนะที่ในเมืองใต้เนี่ยก็มีไหววัดไหวหลายเจอหลายเปิงเจ้าไหนในค่ะออ อ่อนตั้งส้นในข้าวไข่ย้อนถามพี่น้องค่ะอีกนึงค่ะเนาะผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom ในมีภายพองที่มีไหวกับโตยาวในค่ะนะภายที่ว่ามีไหวกับโตมัดป่องตินยาวจอยเต็กปันมาหนึ่งพองค่ะภายที่ว่าโอ้เฮาได้อำไปมีก้อยนะในจอยเต็กปันมาศูนย์พองในค่ะอ๋อใครย้อนถามอีกนึงในค่ะนะในได้ก่อมใจหังไข่ฮู้ก้อยหนังเก่าในค่ะ เฮาค่ะเดออนพี่น้องเฮาค่ะกว่าเล็บเฮียนในค่ะเนาะอันในในก็เป็นเส้นสายไม้อันอยู่ที่ตั้งไฟลงปอนจึงเก็บหอมตอมจู้ข้อมูลเสเปิ้นแพออกมาค่ะเนาะเมื่อพ้องปีสองพันสิบสี่ สิบห้านั่นนะคะ ที่ในเมืองใต้ค่ะนะอันนี้เป็นข้อมูลตอนตัดที่ในเมืองใต้ก้นที่อันใจไหวกับโตค่ะเนาะไหวกึกเมืองมัดผงติ่นอันเป็นสีของอันเฮาคาได้ใกล้ๆหันกันอยู่ต่อถึงเมื่อเลียวเพิ่นก็ใจกันนั่นค่ะนะไว้สีของนั่นโหนับก้นที่อันมีไว้ไว้กับตัวสีของในคณะก็ได้มีอยู่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่เหงห้าปากสี่สิบนะคะ อ๋อค่ะที่สองที่สองในซ้ำเป็นไว้อีสังลาในค่ะเนาะค่ะเดซับแรงลาในปันพี่น้องค่ะปอดอ่อนตอนนึงค่ะเนาะ เพราะว่ามาด้วยอันที่สองในซ้ำเนี่ยเตเป็นไว้มันเตมีเป็นตอนตาพี่น้องแขและอินเดียเนี่ยค่ะว่านะอ่ากำนั้นแลพี่น้องแขที่อินเดียที่อันมาอยู่ไว้ที่เมืองใต้สีหมังก็ก็ไล่ไวกว่าในนั้นค่ะนะที่ในไวเขานั้นมันเตเปิ้นได้เตรียมไว้ว่าแอะเนี่ยค่ะเนาะบ่เหมือนเจิงไว้สีของซ้ำเป็นนายเนี่ยได้เป็นเฮ็ดแหนมใจค่ะกบนั้นเพราะว่าเฮาค่ะก็เฮ็ดไว้กับโตอำนั้นเฮามีไว้กับโตในเฮาค่ะฟังด้วยขนาดที่ไว้เฮาค่ะนั้นเปิ้นได้เตรียมไว้มันได้มีลองแปลกเปิงตีนั่นนะคะอ๋อที่สองในซ้ำเป็นไว้กับโตอยู่ในค่ะนะเป็นไว้กับโตที่อันมีสุนลายเป้งไว้อันที่หนึ่งมานั่นยาวค่ะก้อยกาเป็นตอนตาก้นนอกเมืองอันเป็นก้นแขกเขาก้นอินเดียเขาเจ้านั่นนะคะอ๋อกำในเฮาคาเตมาอันที่สามค่ะเนาะที่สามเนี่ยซ้ำไว้ในซ้ำในมันเตเป็นเฮ็ดปันตอนตาก้นก้นเท้าห้าก้นหลายๆจื้อนั่นขนาดเนาะที่อันตกหล่นตกหางเหี่ยวก็ขึ้นกว่าย้อนเฮ็ดว่าหางว่าจังไหนในนั้นค่ะอันนี้ก็เตเตรียมไว้ว่าปิ้วเนี่ยค่ะว่านะอันตีตีโตมันนั่นนะเพราะว่าเฮาคากว่าต้อยแน่เตเป็นไว้เฮ็ดไหนเมื่อเร็วอันใจไว้จังไหนไว้อยู่ซ้ำมี หนึ่งหมื่นหกเหงสี่สิบสามไหนค่ะอ๋อ ค่ะกำในเฮาค่ะมาด้วยข้อที่สี่ค่ะเนาะ N เอ็น อาร์ เนี่ยค่ะนะ เอ็น อาร์ เนี่ยซ้ำเป็นไว้อันเซียนเก่าเมื่อก่อนที่เปิ้นใจกันในค่ะเนาะเปิ้นฮ้องว่าสามตบเนี่ยความใต้เฮาพี่น้องใต้เฮาค่ะมันเจอก็ยังติยามใจกันอยู่โยเนาะว่าสามตบสามตบอันว่านั่นนะเมื่อก่อนก่อนนั่นค่ะน่ะอันในก้นใจอันในก็ตอดถึงมาแล้วในตึงมีอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งเหงห้าปากเก้าสิบสี่เนี่ยค่ะว่า มาแทงอันนึงค่ะอ่าแทงอันนึงเนี่ย เป็นไว้ เป็นไว้สีขาวเนี่ยค่ะว่านะ ที่หาในคณะล็อกที่หาในไหนเป็นเป็นไว้สีขาวอันนี้ในเพราะว่าขาวต้องพิษเปิ้นได้เฮ็ดปันเหมือนจังหนังก้นโลหินจาเขาจะป่นเขาอยู่เนาะมาป่นมาในหาไว้สีขาวในมันได้มีอายุอาสามันสิบปีในค่ะเนาะยก็ป้อยก็ได้เลยต่อได้เป็นไว้จังนั้นนะคะว่า มาแทงอันนึงค่ะเนาะอ่า มาแทงคอนึงค่ะคอถึงในไหน ข้อที่เจ็ดในค่ะเนาะเจ็ดในไหนเป็นไวโจข้าวค่ะนะเป็นไวโจข้าว ไวโจข้าวใน ประวัติมีรองแรงลายได้ค่ะนะและยินว่าหนึ่งปีเลยต่อหนึ่งปอกให้ไหนค่ะเนาะมันเป็นไว้โจข้าวไหนค่ะกำในมาแทงคอนึงค่ะนะอันนี้ซ้ำเป็นไว้ตอนตาก้นนอกเมืองเขาไหนค่ะนะตาก้นนอกเมืองไหนค่ะเนาะ อ่า เอฟ อาร์ ซี ไหนค่ะนะ อ๋อค่ะนี่เป็นตอนตาก้นนอกเมืองปยก็มาแทงคอนึงได้เป็นพาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตก้นที่อันใจพาสปอร์ตที่ในเมืองใต้ในก็มีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งเหงสองปากสี่สิบเก้าว่าจังหนังไหนไหนค่ะอ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นตอนตาก้นที่ใจพาสปอร์ตป้อยาวค่ะนะคอลื่นสุดใน คอลื่นสุดในเฮาค่ะก็เตตกอกตกใจย้อนเปิ้นสั่งเลยว่าจังนั้นไหนที่ในเมืองใต้ในก้นที่อันอ่ำมีวัดมีไหวในค่ะนะอ่ำมีไหวกับตัวในมีอยู่หนึ่งล้านค่ะนะหนึ่งล้านหกแสน สองหมื่นหกเหงสามปากเจ็ดสิบห้าไหนค่ะอ๋ออันนี้เป็นก้นอ่ำมีวัดไหวซังไหนค่ะนะ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะถ่อมยอเป็นไว้เจอพองค่ะกำนั้นเฮาได้เลยหันว่าก้นเมืองใต้เฮาค่ะได้กำจื้อหมังจื้อในอ่ำสนใจมีวัดก็ยอมีวัดก็ยอโอ้มเป็นสังลงเนี่ยจังได๋นั่นขนาดเนาะเลยก็ตั้งแหลมแลใจย่อมลำลองโยเนี่ยมันก็ก็ว่าเฮ็ดจังนั้นเฮ เฮ็ดวัดไว้ในค่ะเนาะกำนันและก้นมีวัดไว้ก็สอนวันนำแม่แต่ตอนตาตีในเมืองใต้ว่าจังหนังไหนค่ะอ้อ ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลอันลงมาที่ห้องการฝ่ายลงปองจึงเขากำซื้อว่าจังหนังไหนค่ะ สวัสดีค่ะขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ในวันนี้ค่ะจะพาท่านไปดูนะคะว่าที่รัฐฉานเมืองไตเขาใช้บัตรประจำตัวยังไงนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะผู้ที่ถือบัตรประจำตัวประชาชนทั่วไป ซึ่งมีสีเป็นสีชมพูนะคะก็จำนวนผู้ถือบัตรนี้จะมีอยู่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ที่สองนะคะก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแต่ว่าออกให้กับคนต่างชาติที่ได้สัญชาติอย่างเช่นพี่น้องจีนแล้วก็อินเดียค่ะ ที่สามนะคะ ก็จะเป็นบัตรที่ออกให้กับผู้ที่ตกหล่น หรือว่าคนอายุคนมีอายุมาขอทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สี่นี้เป็น เอ็น อาร์ นะคะ อันนี้เป็นบัตรรุ่นเก่าสมัยเก่าที่เขาใช้กันค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็บางคนก็ยังใช้บัตรอันนี้อยู่นะคะ ที่ห้าค่ะ เป็นบัตรสีขาวนะคะ บัตรนี้จะมีอายุ สิบ ปีค่ะ ต่อไปนะคะ บัตรอันนี้ก็จะเป็นบัตรชั่วคราวค่ะ ชั่วคราว ต่อไปก็คือบัตรที่เป็นบัตรออกให้กับชาวต่างชาติค่ะ แล้วก็พาสปอร์ตนะคะ คนที่ถือพาสปอร์ตที่อยู่ในเมืองไทยก็จะมีหมื่นกว่าค่ะ ที่เมืองไทยที่น่าตกใจก็คือ คนที่ไม่มีบัตรอะไรเลยนะคะ เมื่อ สองพันสิบสี่ ที่ทางรัฐบาลเก็บข้อมูลก็มีอยู่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้คือประชาชนที่อาศัยอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ไม่มีบัตรอะไรนะคะ มันมีประชาชนจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกไม่ยอมทำบัตร ไม่ไปทำบัตร ไม่ไปทำบัตรประชาชน เพราะเขา เขาคิดว่าไม่จำเป็น เพราะว่าเขาไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็อยู่ตามบ้าน อยู่แต่ในหมู่บ้านไม่ไปไหน เขาก็คิดว่าบัตรประจำตัวเนี่ยไม่มีความสำคัญสำหรับเขา แล้วเขาก็ไม่ไปทำกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น เราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าที่เมืองไทยคนที่ไม่มีบัตรก็มีเยอะนะคะ ล้านกว่านะคะเนาะ ล้านหกแสนกว่าค่ะ ข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลจากรัฐบาลค่ะ ที่เก็บข้อมูลแล้วก็เผยแพร่เมื่อช่วงปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ไหมสูงค่ะ